เพราะฉะนั้นหลักของการเจริญสติปัฏฐานนะ จะทำให้เราได้สติในเบื้องต้นได้ปัญญาในเบื้องปลายเนี่ยการเจริญสติปัฏฐาน สิ่งแรกที่เราต้องมีในการทำสติปัฏฐาน คือวิหารธรรม จิตต้องมีเครื่องอยู่ ถ้าจิตไม่มีเครื่องอยู่จิตก็ร่อนเร่ จิตร่อนเร่เราก็ดูยากมีกายก็ลืมกาย มีจิตใจก็ลืมจิตใจร่อนเร่ไปเรื่อยๆงั้นเราก็ต้องทำให้จิตมีบ้านอยู่ จะจิตจะเป็นคนร่อนเร่ ไม่ได้ นะ งั้นหลักของการทำสติปัฏฐานอันแรกเลยก็มีบ้านให้จิตอยู่ คือมีวิหารธรรม คำว่าวิหารนะก็คือบ้านที่อยู่แปลว่าที่อยู่ มีวิหารธรรม ให้จิตอยู่ อย่างเราใช้ร่างกายเป็นวิหารธรรมนี่อันนี้ง่ายๆถ้าใช้จิตเป็นวิหารธรรมนี่ยากกว่า เพราะจิตมันร่อนเร่เที่ยวหนีไปรวดเร็ว ร่างกายไม่เคยหนีเราไปไหนเลย มีแต่เราหนีมันไปหลงไปที่อื่น งั้นเบื้องต้นนะรู้สึกในร่างกายเราเนี่ยง่ายๆร่างกายตอนนี้หายใจออกรู้สึกร่างกายหายใจเข้ารู้สึกอะไรเงี้ย หรือร่างกายตอนนี้ยืน ตอนนี้เดินตอนนี้นั่งตอนนี้นอนคอยรู้สึกอยู่ในร่างกาย ร่างกายเคลื่อนไหวร่างกายหยุดนิ่งคอยรู้สึก วิหารธรรมสามอันเนี้ยนะในหมวดของกายเนี้ย อานาปานสตินะละเอียดที่สุด เพราะลมหายใจเราเปลี่ยนรวดเร็วมาก แล้วก็อานาปานสตินะ เป็นกรรมฐานที่ทำยาก ยากนะอานาปานสติไม่ใช่ง่าย แล้วก็มันมีความพลิกแพลงมากมาย จะทำให้เป็นสมถะก็ได้ทำให้เป็นวิปัสสนาก็ได้ ทำให้เกิดสมาธิ ชั่วขณะคือขณิกสมาธิก็ได้ อุปจารสมาธิก็ได้อัปปนาสมาธิก็ได้ พลิกไปเป็นกสิณนะ ก็ได้ เล่นกสิณได้ตั้งหลายตัว เล่นอานาปานสติ